ครับ
จ้ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เปิดตัวเป็นตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นหลักอีกก้าวหนึ่งแบบความยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็จะต้องขอสารภาพว่า ไม่น่าเชื่อว่าขนมในวัยเด็กของเรา
อืมโอ้โห
เป็นขนมที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว
เออในวัยเด็กของเราแล้วแบบว่า วันนี้ได้พาลูกมาอีเวนต์ก็แบบว่ารู้สึกขลังค่ะอมตะมากค่ะ
เออ
สู่วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงอย่างบ้านเรากับโคราชมา
ก็ตอนเด็กๆอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนชมไหม <laughs> ตอนเด็กๆเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนนมเราจะเรียกนมหมีใช่ไหมเราเรียกนมหมีแล้วก็จะแบบว่าอยู่ในซองที่แบบว่าเป็นซองที่แบบ
อ่า
ฟอยล์เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบเงาเงาอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่ามันแบบ
อ่า
มันเป็นขนมแบบแพงอ่ะ
ตื่น
อืมเออเออ
แบบ
เต้น
เออ
พรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
<laughs> มีหลายชั้นแกะหลายชั้น
ใช่แล้วก็จะแบบว่า เหมือนแต่ละตัวเงี้ยเขาก็จะแบบพิมพ์เขาเรียกว่าไอ้พิมพ์ลายข้างหน้ามาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก่อนกินก็จะต้องแบบพินิจพิจารณาว่าได้ลายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า อืม
วันนี้ก็ ก็เรียกว่าเป็นอีกก้าวใหม่เขาก็จะมีการใส่เป็นคำอ่าเป็นคำลงไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
ได้ชมได้ชิมด้วยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็รสชาติเดิมค่ะเหมือนตอนเด็กๆค่ะ
ส่วนใหญ่แม่ชอบ original ใช่ไหมครับ เพราะมันก็มีหลากหลายเนอะที่แบบ
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็เห็นว่าที่เอ่อทางลูกค้าส่งมาให้ชิมที่บ้านก็มีรสใหม่ๆเยอะค่ะ
เออ
มีชาคงชาเขียว มีช็อกโกแลต มีสตรอเบอรี่ มีรสนม แต่ว่าก็ชอบ original ที่สุด you ชอบรสอะไรครับ
เอ่อสตรอเบอรี่
อ่า
ชอบสตรอเบอรี่เหรอแย่งน้องเหรอ
ทำไมพายุชอบสตรอเบอรี่ครับ
เพราะว่าผมชอบอะครับ
พี่ชมคิดว่าน้องๆจะได้คำศัพท์จากการเล่นตอบคำจากขนมแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเล่นเกมในกิจกรรม
อ่า
ดูซิว่าจะเรียงได้เรื่องไหม ค่ะ
วันนี้วันนี้สายฟ้ากับพายุอยากมาเล่น มาเล่นมามาหาพี่โคราชมาเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เจอพี่
คุณรอเล่นด่านไหนครับ
สไลเดอร์
เอาสไลเดอร์เลยเหรอ
สไลเดอร์
เออ
แล้วพี่สายฟ้าล่ะคะพี่สายฟ้าเล่นอะไร
เหมือนกัน
เหมือนกัน แม่คะรับงานแพ็คสามค่ะ เป็นไงบ้างคะกับ
ค่ะ
เด็กๆสามคน
ก็ ค่ะก็ energy นิดนึงค่ะก็แล้ววันนี้แม่ก็เดี๋ยวแม่วิ่งต่ออีก ก็มันทำไมมันต้องแบบว่าเป็นวันนี้
อื
<laughs> แต่ก็สนุกดีค่ะก็
ม
ก็ดีแหละก็ให้เขาได้มาสัมผัสบรรยากาศการทำงานอะไรเงี้ย
อืม
จะได้รู้ว่าเงินมันหายาก
<laughs> วันนี้สามคนคือคูณสามครับพี่ชม
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวเขากลัวกันหมดไม่ขนาดนั้น
<laughs> อ๋อ
น้องๆเริ่มชินยังคะแม่ค่ะกับแบบออกน้องกับทำงานกับพี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ชินไหมครับออกงานกับแม่ชินหรือยังครับ
เออ
ชินอืมชินไหมครับคุณชินไหม
พี่สายล่ะครับชินไหมครับ
คุณชินไหมครับออกงานกับแม่ ชินชอบเวลาออกงานแม่ตัดชุดหล่อๆให้
ชอบไหมครับ
เออ
ใช่ไหมชอบไหมออก
เลือกเลือกสีชุดเองไหมคะ
สีตามบีบลูกค้า
เออ
เออ
วันนี้ดูยูนิ่งสุดเลยได้บีบอะไร ฝั่งแบบ
ไม่ได้บีบเลยนะเขาแบบเขาเป็นหนุ่มแล้วเขาเป็น
เออ
เต้าเท่แล้ว
เป็นสายเท
ใช่ไหมครับ
อ่า
่
กีฟดูอยู่หรือเปล่าคะพี่ยู
<laughs>
อ่า
กีฟอยู่หรือเปล่า เออ
แซวได้แต่อย่าแรง
อืม
พี่เขินเอ้ยพี่พี่เขินปะพี่ชม
ค่ะ
แบบว่าห่วงไหมครับตอนนี้น้องๆเริ่มฉายแววความหล่อความน่ารักขึ้นกันแบบว่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะ ก็ให้เขาเป็นตัวเองอ่ะเออก็ไม่ได้ห่วงแต่ว่าก็เราก็ให้เวลา
อืม
ก็อยู่กันแบบใกล้ชิดอยู่กันแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็มอนิเตอร์เขาไปค่ะ อืม
แล้วคุณพ่อล่ะครับห่วงไหมครับเพราะว่าเอาจริงเหมือนตามรอยพี่เขาเหมือนกันความหล่ออะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็ห่วงไหม คือเขาก็จะมี concern แบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือเราแบบเป็นแม่เนาะฉันว่าก็จริงๆก็จะน่าจะคล้ายๆกันทุกบ้านอะไรเงี้ย ผู้ชายเขาก็จะมีเรื่องที่เขาอยากจะปลูกฝังให้ลูกชาย ส่วนเราก็จะมีอีกอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่อง ความรับผิดชอบระบงระเบียบวินัยในอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเรื่องในแต่ละวันอะไรเงี้ย แต่พ่อเขาก็จะ handle เรื่องของกีฬาความเป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็อาหารด้วย
แล้วก็อาหารด้วยใช่ไหมเขาป๊าป๊าบอกให้คุณกินอะไร
อื ม
ให้กิน ให้กินของให้กินเนื้อ
ให้กินอะไรเยอะๆให้กินเนื้อให้กินโปรตีนเยอะๆใช่ไหมอืม
แล้วทำตามไหมครับพายุทำตามไหมครับ
บ้านจะ
ชอบไหมชอบไหม
บางทีก็ไม่ค่อยชอบบางทีก็ชอบ
อืม
ไม่ไม่ห่วงแม่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้น้องๆพัฒนาการแบบไวมากเลยครับยังมีความเขาเรียกว่าซนหรือความแบบเรียนรู้อะไรอย่างนี้ไหม
ก็จริงๆคนที่ไม่ได้เจอนานๆมาเจอก็จะบอกว่าอุ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วไวมากไงเนี่ย แต่ว่าในความเป็นหนุ่มก็ยังมีความเป็นเด็กเออก็ยังมีความอะไร
เบาเบา
ยังมีความ ก็ยังเด็กอยู่แหละก็ยังเขาก็ยังเด็กในสายตาของเราอ่ะอืม
อืม
แต่
ค่ะ
เห็นว่า
แต่แม่ชมก็รับมืออยู่ใช่ไหมครับกับน้องๆทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบางวันก็กรี๊ดบ้างอะไรบ้าง
<laughs> นี่คือ
แล้วแต่สภาวะของตัวแม่เองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
เออ
ก็ว่ากันไปเป็นวัน
เวลาแบบว่าถ้าเกิดสมมติแม่กำลังเริ่มจะดุเด็กๆเขาจะรู้เลยไหมคะ
ๆเวลาแม่ดุคุณดูออกไหม
ยังไงคะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
จะแบบนี้จะมันจะแบบนี้จะมันจะแบบนั้นจะมัน
เออ
ฉันเป็นอย่างนั้น
เป๊ะไหมคะแม่
อันนี้
แม่เป็นอย่างนั้นเหรอเวลา
แม่ ใช่ไหมใช่ไหม
เวลาแม่ดุเป็นยังไงคะพี่สายฟ้า
พี่สายแม่ดุยังไง
แม่ทำยังไง
<laughs>
ฉันไม่ได้กรี๊ดแบบนั้น
เป็นดุหรือเป็นบ่นฮะพี่ชม
ก็ทั้งสองอย่างอะ
<laughs> เออเออเออแต่เขาฟังใช่ไหมฮะ
ก็คือเขา
เพราะว่าป๊าป๊าเขาจะบ่นเยอะกว่า
อ่า
อ่าป๊าป๊าบ่นเยอะกว่าแม่ใช่ไหมอ่า
<laughs>
แม่ คือเขาชมว่าเขารู้แหละว่ามันจะมีเลเวลของน้ำเสียงที่รู้ว่า
อืม
อันเนี้ยจริงละอันเนี้ยมันก็จะมีแบบบ่นไปเรื่อยพูดไปเรื่อยบ่นแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรอย่างเงี้ยพูดซ้ำๆอะไรเงี้ยกับแบบว่าอันเนี้ย เริ่มซีเรียสละอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
อืม
ใครดุกว่าป๊าป๊าหรือแม่
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
เออ
กลัวกลัวเวลาป๊าป๊าดุไหมคะ
อืม
กลัวใครกว่ากันคะระหว่างป๊าป๊ากับกับ
เท่ากัน
เท่ากัน
อ่าเท่ากัน
อืม
แต่เขาดูแบบสนิทกับป๊าป๊ามากกว่านะ
ก็ ก็ทำกิจกรรมผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ตอนเด็กๆเราก็ยังพอแบบ อย่างเวลาเขาชวนเราเล่นอ่ะเราก็จะพยายามชวนเล่นอะไรที่แบบมันนั่งอยู่กับที่นั่งเฉยๆหลอกให้แบบระบายสีต่อเลยก็อะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กผู้ชายอ่ะมันก็
เออเออเออนิ่งๆง่ายๆฮะ
ฮอร์โมนเนาะมันก็อยากออกไปแบบออกไปใช้พลังไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะขี้เกียจอ่ะเออพ่อก็จะพาไปเขาก็จะสนอง
อืม อืม อืม
need กันในตรงนั้น
อ่าเห็นความสามารถคือกีฬากันเก่งด้วยทั้งสอง
อ่า ก็ปลูกฝังค่ะก็ปลูกฝังก็แต่ว่าถามว่าแบบ อู้เก่งแบบว่าโดดเด่นแบบอะไรเงี้ยไหมก็เอาเป็นว่าเราเราเราพอใจแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับว่า คือก็แค่บอกเขาว่าอะไรก็ได้ขอให้เล่นมีแบบ
อืม
มีติดตัวเนี่ยวันวันอาทิตย์นี้คุณมีแข่งว่ายน้ำใช่ไหมคนนี้ชอบว่ายน้ำคนนี้ชอบเทนนิสอะไรเงี้ย ก็ขอให้เล่น อ่าไม่ต้องแบบ อู้ยไม่ต้องแบบเป็นทีมชาติอะไรแต่ว่าขอให้แบบว่าเออมี
จริงจังอะไร เออ
แต่ว่าผมเป็นทีม
ติดตัวให้
เออ
โรงเรียนนี่นะ
เออผมเก่งครับเห็นไหมต้องคิดดู
อ๋อเราคือเป็นเออเป็นทีมโรงเรียน ค่ะ อ่า
ว่ายน้ำ
อ่า
เออ สิงหานี้ค่ะ
อ่า ความตื่นเต้นของเขาขนาดไหนฮะพี่ชมเห็นพูดตลอดเลย
ไปไหน
อยากจะไปโรงเรียน
จะจะไปโรงเรียน
ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคืออะไร
เออ
คือเกลบอกว่าอาทิตย์หน้ายังไม่รู้เลยว่าอาทิตย์หน้าคืออะไรอะไรเงี้ยเออคือมันคงต้องใกล้จริงๆอ่ะเขาถึงจะ
เออ
get ว่าเออมันใกล้แล้วอะไรเงี้ยอืมแล้วเขาก็ยัง
อืม อืม
อาทิตย์หน้าเกียวไปโรงเรียนเลยเหรอ
อยากอยากรู้
ไม่ใช่ สิงหาอาทิตย์หน้าคุณปิดเทอมแล้วพอเปิดเทอมเนี่ยน้องก็ไป
เออ
แม่ชมมีแบบมีกังวลไหมคะว่าแบบเขาจะแบบ เหมือนเด็กทั่วไปที่แบบไปโรงเรียนแล้วร้องไห้กลับบ้านติดแม่อะไรประมาณ
คือร้องก็ร้องอ่ะมันก็เป็นมันเป็น part หนึ่งของ มันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็ไม่ได้ว่าแบบเห็นลูกร้องแล้วแม่ใจจะสลายอะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันชมว่ามันเป็น
เป็น moment ที่แม่ต้อง
มันเออมัน มันเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องเจออยู่
เออ
แล้วด้วยด้วยความที่เขาเป็นเป็นเกลอะค่ะ
แล้ว
เกลเขาจะมีมีแววไปทางไหนคะร้องหรือว่าจะแบบมีความสุขกับการที่แบบได้เจอเพื่อนๆที่โรงเรียน
เอ่อคิดว่าวันแรกๆน่าจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ไปสอบ
แต่ว่าไม่เหมือนพี่สาย
อ้าวพี่สาวทำไมคะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
พี่สายร้องไห้
สายร้องเหรอครับพี่ยุ
เออ
เอางาน
คุณก็เคยลองคุณก็เคยลอง
เอ
เออ
อ
งานงานเซลกันเองแล้วทีนี้
เออ ค่ะ
แต่เกลจะโดดเด่นเรื่องเต้นมากกว่าใช่ไหมครับแม่
คือคิดว่าช่วงแรกอ่ะอาจวันแรกๆอาจจะยังไม่ร้องแต่ว่าชมว่าเด็กทุกคนน่ะเรื่องปกติพอเหมือนพอเขาไปสักพักหนึ่งแล้วเขาเข้าใจว่าอ๋อการไปโรงเรียนคือต้องไปทุกวันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่ม
เออ
get แล้วว่า
อืม
อ๋อมันต้องตื่น
มันต้องไปทุกวันมันมี holiday แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออก็นั่นแหละแต่หมายถึงว่ายูต้องทำแบบ
เออ
เป็น routine อ่ะ
มัน
อ่า
ยาวๆพอ
ไม่เป็นเลยของโจอะของโจกลับสามโมงถ้าถ้าของเกลกลับสองโมงถ้ามี อี ซี เอ โจก็กลับสะสะสะสามโมงแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เออ
ผมมี อี ซี เอ ผมต้องกลับสี่โมง
เอากลับช้า
เออ
เออ
กว่า
ค่ะ
เราเตรียมดูแลน้องที่โรงเรียนหรือยังลูก
ผมต้องกลับสามโมงแต่ว่าโจต้องกลับสองโมง
อ๋อเกี่ยวกับก่อนใช่ไหม
ค่ะ
พี่ชมมีบอกว่าพี่ๆทั้งสองคนไหมคะว่า
เขาก็รู้เขาก็เนี่ยเขาก็ถามน้องไปเมื่อไหร่เนี่ยแต่ว่าช่วงปีแรกๆเนี่ยน้องจะยังอยู่ตึกเด็กเล็ก อ่าใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสองสามปีเขาก็คงไล่ตามกันแล้วก็ได้เจอกัน
ตื่นเต้นไหมคะแบบที่น้องจะได้แบบ
ตื่นเต้นไหมน้องจะไปโรงเรียน
น้องจะไปโรงเรียนแล้วตื่นเต้นไหม <laughs>
คุณตื่นเต้นไหมน้องจะได้ไปโรงเรียนคุณอ่ะ ไม่
ไม่ พี่โช แล้วขออีกเรื่องหนึ่งครับ ไปเมืองคาน feedback ดีมากครับสำหรับปีนี้
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ครับ และหลายๆคนมองว่าพี่ชมจะปิด แบบว่าไม่อาจจะไม่ได้แบบเขาบอกว่าปีนี้แบบแม่ทำถึงทำสุดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการปิด job ของแม่แล้วแบบว่าแม่แบบเริ่มอิ่มตัวกับการไปคานแล้วนี่จริงไหม
อืม คือยัง ไม่ได้คิดว่าอิ่มหรือว่าไม่อิ่มอะนะคะก็คือ มองว่าหนึ่ง ทำแล้วยังมีความสุขอยู่ไหมใช่ไหมคะก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ สองก็คืออ่ะอันนี้ก็คือถ้าพูดกันแบบ business เนาะแบบตรงๆก็คือว่าถามว่าทำแล้วยังตอบโจทย์ในแง่ของ business
อืม
หรือเปล่าหมายถึงว่า <laughs> คือหมายถึงว่า การตอบแทนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในภาพรวมอ่ะของ ของงานชมอ่ะมันยังตอบโจทย์อยู่ไหมถ้ามันยังตอบโจทย์อยู่ชมก็รู้สึกว่าชมก็ยังไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ ที่จะวางเออนอกจากว่ามันไม่มีความสุขแล้วเออแต่ว่าณวันนี้ก็รู้สึกว่า ก็ happy ดีค่ะสำหรับชมคือคานมันก็เป็นอะไรที่ เหมือนมันเป็นเหตุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นประเพณีส่วนตัวนะประจำปีของชม
ใช่ใช่ครับ
ที่ทำให้ชมอ่ะ พยายามที่จะ keep up แล้วก็เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ที่ดีที่
อืม
ในปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็ปีต่อไปก็คือมันเหมือนมันเป็น มันเหมือนเป็น marker อะไรบางอย่างให้ชมอ่ะแบบ เออ challenge ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอืม
แม่แต่สำหรับปีนี้แม่เอาอยู่ทุกชุดเลยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมครับเพราะว่าแม่ไปเดินพรมแบบติดกันเลยแบบหลายวันอะไรอย่างเงี้ยปกติแม่จะมีพักบ้าง
อุปสรรคมันก็ก็ก็มีแหละค่ะมันก็มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องหลังบ้านที่แบบว่าคน อาจจะจะไม่ได้เห็นเช่นว่า คือบางทีพอเรา
Can we go to the slider now?
not yet
<laughs>
คือพอเหมือนโปรเจกต์มันใหญ่อะเนาะ
ครับ
เออแน่นอน partner มันก็มีเยอะแล้วก็งานที่เราต้อง deliver หรือว่าเรื่องของตารางเวลาเรื่องของการพยายามที่จะ จัดสรรให้วันที่เราอยู่อ่ะเราได้เนื้องานหรือว่าได้ deliver partner ของอะไรเงี้ย
แต่สิ่งที่เตรียมไปได้เสิร์ฟหมดเลยใช่ไหมครับแม่
ก็ได้เสิร์ฟโหมดแต่ว่ามันก็จะหืดขึ้นคอนิดนึงว่าแบบ
ชงชุดอะไร
เออมันก็มีเรื่องของเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็อาจจะไม่มีวันช่วงที่แบบได้พักหายใจเพราะว่าการพักอยู่เฉยๆก็เป็นค่าใช้จ่ายเออเพราะว่าคานเป็นโปรเจกต์ที่แบบแพง
เออ <laughs>
มีคนทงคอนเทนต์กลับมาไหมคะ คอนเทนต์กลับมาไหมครับ
อะไรนะคะ
ถ่ายคอนทงคอนเทนต์แม่มีอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
vlog ของแม่จะมีให้เห็นไหมครับ
คอนเทนต์กลับมาคืออะไรจ๊ะ
vlog ของพี่พี่ชมไปถ่ายอัดอะไรเงี้ยมีปะจะมีปล่อยให้เห็น
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกับเจ้าอู่เลยว่าถ่ายอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
เออ อ๋อแต่ว่ามีถ่ายเก็บไว้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ปกติก็ถ่ายไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้เนื้อพอที่จะมาปั้นเป็นเป็นบล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าค่ะ
แต่แม่ก็ติดหนึ่งในสิบห้าคนของคนไทย
ที่
ต่างประเทศที่แบบสวยสุดในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ใช่
อืมขอบคุณค่ะก็ไม่รู้ใครเป็นคน ให้
ดัน
จัดอันดับ
คะแนนเนาะ
มา
ใช่ไหม
ก็ว่ากันไปค่ะ
ไม่ได้เห็นคนไทยบ้างไหมคะแบบแบบดาราไทยไปอะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะก็ได้ก็เจอบ้างค่ะบางคนก็เจอตรงตรงพรมเลยอะไรเงี้ยก็มีค่ะใช่
ปีหน้าจัดเต็มอีกเนาะ
ปีหน้าก็ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดอะค่ะถ้าไม่ได้มีแบบ อะไรที่แบบ มันเป็นอุปสรรคจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าปีนี้แม่ได้กระทบใครที่มันเป็นแบบที่แม่ไม่เคยเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยคนใหม่ๆบ้างไหมครับ
ตาม
คนดังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ๋อ ใช่มันไปคานมันก็เจอปกติใช่ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
จะเดินกับเราด้วยน้องสายฟ้า-พายุด้วยนะคะ และแน่นอนทุกท่านจะได้เห็น ช็อตที่ประทับใจทุกๆงานเลย ก็คือถ้ามีบ้านบอลบ่อบอลแบบนี้ เด็กๆก็จะมีความสุขเลยเล่นกันนานเลยนะคะ แฟนคลับก็อย่าเพิ่งไปไหนนะ รอเก็บภาพเก็บคลิปกันได้ตอนนั้นนะคะ สำหรับงานนี้นะคะงาน Koala March สามร้อยหกสิบห้า คำใหม่สร้างไอเดียสนุกได้ไม่รู้จบนะคะ ก็เราพิเศษมากๆเลยสำหรับการคืนความสนุกบนบิสกิตบิสกิตรูปโคอาล่าของเราด้วยการพิมพ์ลวดลายใหม่บนบิสกิต